ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับช่างชิงนะครับจากร้าน เอดี แบตเตอรี่ทุ่งสงนะครับวันนี้ก็ มา test โหลดนะครับแบตเตอรี่นะครับ เป็นแบตเตอรี่เก่านะครับที่ลูกค้าเอามา turn นะครับ จากนั้นก็ผมก็ลองทำการฟื้นฟูแล้วก็ชาร์จดูนะครับว่ามันยัง ใช้ได้หรือไม่นะครับ ก็ถามลูกค้านะครับก็ใช้มาประมาณ 1-2 ปีแล้วนะครับลักษณะก็เก่านะครับขั้วก็มีรอยสึกนิดหน่อยนะครับ ก็ลองเอามา ฟื้นฟูดูนะครับ ก็ฟื้นฟูเสร็จแล้วนะครับก็ ลองเอามา test โหลดนะครับว่า มันจะใช้ได้จริงหรือเปล่าครับ อันนี้เป็นเครื่อง test โหลดที่ เอามาประยุกต์ใช้นะครับเพราะว่าเครื่อง test โหลดจริงๆนะครับมันต้องซื้อเครื่องละ 3,000 4,000 ถึง 5,000 นะครับแต่ว่า ผมไม่ได้ซื้อนะครับเอาความรู้ที่มีนะครับก็มาประยุกต์ใช้เครื่องมือที่มีนะครับ อันนี้จะเป็นอินเวอร์เตอร์นะครับแบบ Modify Sine Wave นะครับ อินเวอร์เตอร์มันบอกว่า 3,000 วัตต์นะครับแต่ว่าของจริงมันไม่ถึงหรอกครับซื้อมาประมาณ10กว่าปีแล้วนะครับประมาณ15ปีได้นะครับก็ยังใช้นะครับแต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ต่อไปก็เป็นโหลดนะครับโหลดอันนี้เป็นไดร์เป่าผมนะครับ ตัวนี้ ซื้อมาประมาณ20กว่าปีได้แล้วนะครับอันนี้ซื้อตั้งแต่เรียนมัธยมนะครับ ก็เป็นโหลดจะมาทดสอบนะครับถ้าไม่ใครไม่มีไดร์เป่าผมนะครับ อันนี้ไดร์เป่าผม มันจะกินกระแสเยอะนะครับถ้าไม่มีไดร์เป่าผมอาจจะใช้เป็นหลอดไฟก็ได้นะครับ หลอดไฟ100วัตต์นะครับจำนวนหลายๆหลอดนะครับเพราะว่ามันต้องการต้องเพิ่มโหลดนะครับ โหลด100วัตต์สัก3 4 5หลอดนะครับเพื่อเอามา เปิดทีละดวงทีละดวงนะครับแต่ว่านี้เป็นโหลดหนักเลยนะครับตัวนี้ ก็ มาลอง วัดกันดูเลยนะครับถ้าว่าใครไม่เข้าใจเรื่องประยุกต์ใช้อินเวอร์เตอร์ก็ เม้นมาถามมันได้นะครับ นี่ฟื้นฟูเสร็จแล้วนะครับก็ เรามาวัดค่ากันดูก่อนนะครับ นี่ครับ เป็นเก่าๆจำเป็นต้องทำการ test โหลดนะครับเพราะว่ามันจะหลอกตานะครับเวลาเราฟื้นฟูเสร็จแล้วนะครับ ค่าซีรีมันจะสูงมากนะครับแต่ว่าถ้าเราตั้งทิ้งไว้สักหนึ่งคืนนะครับหรือว่าทดลองโหลดลองไปสตาร์ทครั้งสองครั้งนะครับ ผ่านไปนะครับมันจะสตาร์ทไม่ติดนะครับมันจะ น้ำกรดมันจะหลอกตานะครับ ดังนั้นเราต้องมีเครื่อง test โหลดนะครับ test โหลดหรือว่านำไปใช้สตาร์ทรถจริงๆเลยนะครับอันนี้ เห็นไหมครับ ค่า CC 560 นะครับแรงดัน 12.7 โวลต์นะครับ ก่อน test นะครับ เดี๋ยวเรามา ทำการ test โหลดกันเลยนะครับ นี่ นี่ครับต่อสายเรียบร้อยแล้วนะครับขั้วบวกนะครับคีบกับ ขั้วบวกแล้วก็ ขั้วลบ นี่จะมามีคลิปเอ็มนะครับเป็นตัววัดกระแสนะครับ จับกระแสว่ามันกิน กี่แอมป์นะครับดึงกระแสมาจากแบตกี่แอมป์นะครับขั้วบวกขั้ว คลิปขั้วบวกขั้วลบอะไรก็ได้นะครับ อันนี้เอาโหลดนะครับ โหลด นี่ครับเป็นโหลดไดร์เป่าผมนะครับเอามาเสียบกับ ช่อง 220 โวลต์นะครับของอินเวอร์เตอร์นะครับก็ทำการเปิดเครื่องก่อนนะครับปิดนี่ก่อนนะครับ ปิดสวิตช์ไดร์เป่าผมก่อน เราเปิดเครื่องเลยนะครับ เครื่องติดนะครับทำงานไฟสีเขียวนะครับ นี่ครับเรามาเปิดไดร์เป่าผมนะครับ สังเกตกระแสนะครับที่เพิ่มนะครับ โอ้ น่าจะไม่ได้นะครับเครื่องร้อง ถ้าเครื่องร้องแบบนี้เปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่อาจจะว่าใช้ไม่ได้นะครับมันจะดึงโหลดนะครับมันจะ เดี๋ยวลองใหม่นะครับ ลองดูก่อนนะครับแต่ไม่แน่นะครับเดี๋ยวลองมาเปิดไดร์เป่าผมสังเกตที่กระแสนะครับ นี่เครื่องร้องนะครับ ไฟที่เครื่องร้องนะครับก็เกิดมาจากแบตเตอรี่ ปริมาณกระแสไฟไม่เพียงพอนะครับ เดี๋ยวเราก็ปลดก่อนนะครับปลด นี่ เดี๋ยวเราลองมาวัด ที่ตัวแบตเตอรี่ใหม่นะครับว่าค่ามันลง ที่เท่าไหร่แล้วนะครับ ค่ามันจะอยู่ที่เท่าไหร่ นี่ เมื่อกี้560 cca นะครับเดี๋ยวดูเลยนะครับพอ เรา test โหลดกันแล้วนะครับ นี่ test มาลุ้นกันนะครับว่า ถ้าตามหลักการค่าจะลดลงนะครับ 555นะครับ ก็ถือว่าเยอะนะครับแต่ทำไมเครื่องมันร้องนะครับ เดี๋ยวลองมาเทสกันใหม่นะครับ แต่ว่าสังเกตนะครับนี่ แรงดันนะครับแรงดันจะตกเยอะนะครับ ลอง เทสดูใหม่นะครับ แน่นแน่นนะครับขั้วแน่น อ๋อ มีติดนะครับตอนนี้ หรือว่าอาจจะเป็น ขั้วนะครับขั้วมันสกปรกก็ได้นะครับเมื่อกี้นะครับขั้วแบตเตอรี่นะเพราะว่าผมยังไม่ได้กัดนะครับ นี่ครับตอนนี้ครับ นี่พัดลมไดร์เป่าผมติดแล้วนะครับ ตอนนี้ อินเวอร์เตอร์นะครับดึงกระแสมาจากแบตเตอรี่นะครับ36 แอมป์นะครับ พอเปิด step ที่2ดูนะครับ step ที่2อินเวอร์เตอร์นี้มันรับวัตต์ไม่ไหวนะครับ overload ปุ๊บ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  เปิดได้ระดับเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดอีกครั้งครับ อินเวอร์เตอร์นะครับจะดึงกระแสนะครับจากแบตเตอรี่นี่ครับ36 แอมป์นะอันนี้เป็นการ test load นะครับว่าแบตเตอรี่มันจ่ายกระแส เยอะๆได้ต่อเนื่องหรือเปล่านะครับถ้ามันจ่ายได้ต่อเนื่องนะครับแล้วก็เรามาวัดใหม่ ถ้ามันไม่ลดเยอะนะครับแสดงว่าแบตเตอรี่นี้ยังใช้ได้นะครับ น่าจะพอนะครับ เดี๋ยวว่าลองสักครั้งนะครับ ขยับหน่อยนะครับเพราะว่าขั้วมัน เก่า ร้อนนะครับไดร์เป่าผมนะครับ นี่ครับดึงกระแสจากแบตเตอรี่ต่อเนื่องนะครับ ไม่เกิน 2-3 นาทีนะครับสูงสุดนี่ก็คือ 3-4 นาทีนะครับ ได้แล้วนะครับก็ ปิดเครื่องครับ อย่าลองวัดใหม่นะครับ ว่า ตอนนี้ค่าแบตเตอรี่อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ 12.5 นะครับ นี่ 555 นะครับ เมื่อกี้น่าจะเป็นที่คีบ หลวมหรือว่าขั้วมันสกปรกนะครับ นี่ครับ แสดงว่าแบตเตอรี่ลูกนี้ยังใช้ได้นะครับฟื้นฟูเสร็จแล้ว ก็ใช้ได้ แน่นอนเลยนะครับ นี่เป็นการเทสโหลด เยี่ยมเลยนะครับ แบบนี้ครับถ้าว่าใคร ไม่มีเครื่องเทสโหลดนะครับ ถ้ามีใครมีเครื่องอินเวอร์เตอร์นะครับ ก็ลองเทสโหลดแบบนี้กันได้นะครับ คลิปนี้ก็หวังว่าคงเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับผม สวัสดีครับ